สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจาก ปปช.
ศาลอุทธรณ์ยืนโทษคุก 24 ปี 32 เดือน อดีตหัวหน้าคลัง อบต.ห้องแซง เบียดบังเงินรายได้ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ข่าวสารจาก ปปช. ช่วง ปปช. เพื่อประชาชน
สำนักงาน ปปช. เผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหานางพรทิพย์ แก้วมิ่ง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบล หรือ อบต. ห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เบียดบังเงินรายได้ของ อบต. ห้องแซง ไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งถูกคณะกรรมการ ปปช. ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 157 ประกอบมาตรา 90 และ 91 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2562 ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ตามศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ที่พิพากษาว่า นางพรทิพย์ แก้วมิ่ง จำเลย มีความผิดตามมาตรา 147 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามมาตรา 91 ลงโทษจำคุกกระทงละ 5 ปี ข้อต่อสู้ของจำเลยเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา จึงลดโทษให้กระทงละ 1 ใน 3 ตามมาตรา 78 คงจำคุกกระทงละ 3 ปี 4 เดือน จำนวน 8 กระทง รวมจำคุก 24 ปี 32 เดือน
สนับสนุนโดย กองทุน ปปช. สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สะกิด ปปช. โทร 1205